มาแล้ว
อย่าง
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ เราก็มาตามนัดนะครับ มีธีระไซน้อยกับ น้องเอนะครับ กฤษดาผ่องแผ้วมาตามนัด ท่านอัยการที่ สำนักอัยการ คดี สำนักอัยการศาลคดี ที่นนทบุรี นะครับศาลแขวงนนทบุรีก็ หลังจากท่านอัยการได้ ทำเอกสารเสร็จก็ส่ง ส่งส่งที่ส่งมาที่ศาลนะครับส่งมาที่ศาลฟ้องนะครับส่งมาที่ศาลฟ้องแล้วก็ ศาลท่านก็มีเมตตานะครับ ไม่ต้องประกันตัวนะครับ ให้สาบานตนแล้วก็ปล่อยกลับมาปล่อยกลับบ้าน ก็มาอีกทีนัดนัดอีกทีวันที่สิบเก้าตุลาคมนะครับ หกสามเวลาแปดโมง แปดโมงครึ่งนะครับวันจันทร์ที่สิบเก้าตุลาคมนะครับก็มาขึ้นศาลกันแล้วก็วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ ทีมทนายนะครับท่านหัวหน้าพรรคใหม่นะครับท่านทนายกิตทัศน์นะครับซึ่งท่านให้ความอนุเคราะห์ให้ความ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องด้านกฎหมายนะครับ ท่านก็ เสียสละเวลามานะครับก็มาช่วยดูแลให้
ก็มาทั้งวันเลยวันนี้
ทั้งวันเลยครับอยู่กันทั้งวันก็กราบขอบพระคุณท่านที่กลับไปแล้วด้วยนะครับ
ครับ
พี่อภัยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็
ก็มีทีมงานเรามีมีใครบ้างก็มี
ก็มีมีพี่สมุทร
พี่สมุทร
พี่สมุทรนะครับน้องเอนะครับ
น้องเอ
กฤษดาผ่องแผ้วผมธีระไซน้อยป้อมประนอม
ผมป้อมมานอมครับ
พี่อัมพร
แล้วก็พี่อมรครับ
คนนี้ไม่ค่อยอยากเอ่ยชื่อชื่อเหมือนพ่อผม
ครับก็ <laughs>
เหมือนล้อชื่อพ่อตัวเองยังไงก็ไม่รู้ นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับป๋าเกรียงไกรไทยอ่อน
ก็ ครับ ขอบ ครับ
ป๋าธรรมรัตน์นสหชาติที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
วันนี้ก็ไม่มี
วันนี้ก็
เงิน
ไม่ไม่ต้องใช้เงินประกันครับ
ประกัน ไม่ต้องใช้เงินประกัน
ท่านก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับ
ครับ
ให้ความอนุเคราะห์ศาลท่านให้ความอนุเคราะห์ก็ให้สาบานตนแล้วก็ใส่หัวไปนะครับวันที่สิบเก้าก็มานะครับตามคำนัดของท่านนะครับส่วนท่านทนายกิตทัศน์ท่านหัวหน้าพรรคใหม่ก็ ให้ นัดกันอีกทีหนึ่งก่อนที่จะขึ้นศาลวันที่สิบเก้านะครับท่านก็ให้ ให้ความอนุเคราะห์เรื่องด้านกฎหมายนะครับให้คำปรึกษาด้านกฎหมายนะครับท่านก็ให้นัดกันอีกทีเดี๋ยวผมจะโทรนัดกับท่านเพื่อที่จะ
ต้องพูดคุยกันก่อน
พูดคุยกันก่อนเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับคำพูดที่เราจะใช้ในศาลนะครับ
ว่าวันที่
ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี แฟนเพจ นักรบด่านเถื่อน
ที่เราติดตามวันนี้นะครับ
ครับ
ที่เราติดตาม
วันนี้ ทั้งวัน
ทั้งวันคนก็โทรมาหาพี่ธีระไซน้อยกันทั้งวัน
ทั้งวัน
โทรมาหาผมก็ทั้งวันและกำลังใจที่ขาดไม่ได้ก็คือวันนี้ก็คือขาดอีกหลายคนหลายท่านนะครับก็คือป๋า อ่าธนพัฒน์นะครับ กับพี่
พี่สกล
พี่สกล
ถึงแม้จะมาไม่ได้ท่านก็ส่งกำลังใจมานะครับส่งกำลังใจมาโทรมาตลอดทั้งวัน
กำลังเดินทาง <laughs> ส่งกำลังใจมา ครับ
ระยะระยะ
เช็คเป็นระยะใช่ใช่ใช่
ก็คงเป็นห่วงเราอะ
เป็นห่วงเป็นห่วง
ว่า ไม่มีไม่มีอ่าไม่มี
อ่า
ไม่มีไม่มีป๋าก็เลยเป็นห่วง
ใช่ไม่มีกุนซือใหญ่ไม่มีกุนซือใหญ่เหลือแต่กุนเชียงทั้งนั้นเลย
ไม่มีกุญซือ ครับ อ่าทางกรุงเทพต้องมีกุญซือครับ
<laughs> ครับครับ
อ่า แต่หลักๆก็คือป๋ายิงไกลก็อ่าประสานงานกันตลอดครับ
ครับ ประสานงานกันตลอดใช่ครับท่านอาจารย์ประสานงานกันตลอด
ครับ ก็อาจารย์ก็เป็นห่วงพวกเราเหมือนกันว่าเออเป็นยังไงป้อมเอออย่างงู้นอย่างนี้เออผมมีอะไรผมก็รายงานไปให้ป๋าอ่า
ครับ ครับ
ได้ฟังนะครับ
ครับ
ท่าน ก็ฝากอะไรอีกไหมครับพี่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับวันที่สิบเก้าตุลานะครับสู้ไม่ถอยครับเจอกันแน่ครับ
อืมสู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอย
ครับสำหรับวันนี้ก็รายงานเพียงเท่านี้ก่อนครับ ครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เมียโทรมาแน่เลยเมื่อกี้นี้